สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติใจบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับวันนี้ไทยจะพาไปทำบุญพิธีเททองหล่อพระ วัดเทียนถวายนะครับผม วัดเทียนถวายตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัด ปทุมธานีนะครับผมพิธีเททองหล่อพระ พระมหาจักรพรรดิทรงเครื่องนะครับและพระปางป่าเลไล พระประจำวัน พุธกลางคืนด้วยนะครับพร้อมกับพิธี ทอดผ้าป่าสามัคคีและห่มผ้า หลวงพ่อหรือหลวงปู่ทวดด้วยนะครับผมชมร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิครับขณะนี้ก็จะมีการ
คนตาโพน้อยเป็น
บวงสรวงนะครับผมตามประเพณีที่ได้จัดกันมา
ประธาน และ ปางป่าเลไลวันพุธกลางคืน
เป็นซุ้มบวงสรวงที่ใหญ่และสวยงามมากที่สุดชมร่วมกันครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิร่วมกันครับ
โดย คุณแม่ประกอบและ พร้อม และครอบครัว
ครับขณะนี้ก็เป็นพิธีบวงสรวงเบิกเนตรหรือ ขอพรเกจิบุรพาจารย์ภายในวัดเทียนถวายด้วยนะครับผมพร้อมกับ พิธีขออนุญาตสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเทวดาฟ้าดินแม่นางธรณี เกจิบุรพาจารย์ภายในวัดรุ่นก่อนนะครับเพื่อให้พิธีเททองหล่อพระหรือจัดงานครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับผม ผู้ที่ จุดเทียน ขอพรหรือขออนุญาตนั่นก็คือพระมหาสมเกียรตินะครับเจ้าวาด วัดเทียนถวายนะครับผม อนุโมทนาสาธุกับหลวงพ่อด้วยนะครับสาธุสาธุ สาธุอนุโมทามิครับพ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชม สาธุชนทุกๆท่านครับบางช่วงบางตอนไทยอาจจะไม่ได้บรรยายไปตามเนื้อคลิปเนื้อภาพนะครับเพราะจะไปขัดแย้งกับพิธีกรกิตติมศักดิ์ที่คอยบ่งบอกเนื้อหาในงานหรือพิธีการบวงสรวงที่อันงดงามและยิ่งใหญ่ครั้งนี้ด้วยครับ ชมร่วมกันครับผม ครับขณะนี้ฝ่ายประธานเจ้าภาพก็ได้เข้ามาจุดเทียนเพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดหรือซุ้มบวงสรวงเทวดาฟ้าดินสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลด้วยนะครับผมอนุโมทนาสาธุกับประธานฝ่ายเจ้าภาพเอกด้วยนะครับที่ได้จุดธูปเทียนชัยบนโต๊ะบวงสรวงครั้งนี้ครับ ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านครับพิธีการเททองหล่อพระครั้งนี้ก็จัดงานปีมาด้วยนะครับผม มาสิ้นสุดในวันที่เจ็ดนี้นะครับ แล้ววันที่เจ็ดนี้ก็มีพิธีเททองหล่อพระทั้งสององค์ด้วยนะครับผมวันที่เจ็ดเดือนธันวาคมพศสองห้าหกแปดที่ผ่านมานี้นะครับผม สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ วัดเทียนถวายตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับผม หลวงพ่อพระมหาสมเกียรติเจ้าวาดวัดได้มากระซิบบอกว่ายินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านที่เดินทางผ่านไปมา แวะเข้ามาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อบอกว่าจะได้รับวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดติดไม้ติดมือเป็นของกำนันของกำลังใจเพื่อเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปด้วยนะครับผมหลวงพ่อยังฝากบอกอีกไว้ว่ายินดีต้อนรับญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านที่เดินทางผ่านไปมาที่วัดเทียนถวายยินดีต้อนรับเสมอเสมอนะครับและขอบคุณมาถึงประธานฝ่ายเจ้าภาพและคณะกรรมการ ทั้งภาคส่วนต่างๆที่ได้ร่วมกันจัดงานด้วยนะครับผม สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ได้เวลาอันพอสมควรแล้ว
กับหลวงพ่อด้วยนะครับผมชมร่วมกันครับ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับขณะนี้ก็เป็น การเข้าพิธีบวงสรวงนะครับผม โดยนำพ่อพราหมณ์คุณพ่อน้อยเป็นผู้ เบิกฤกษ์บวงสรวงนะครับเป็นผู้จัดระบบในการบวงสรวงครั้งนี้ครับชมร่วมกันครับ
ไว้ไอ้เรือเรือพระเสือเมืองพระทรงเมืองจะพอรักเมืองก็ปกปักรักษาพระสยามเทวาเกิดเสด็จมาในพิธีมาอำนวยอวยไปเข้าบ้านไม่ขาดสายกิจการหนูเรื่องละมากมายและจงสุขสบายทั้งกายทั้งใจ ตะเชิญ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเทวตานาภะคะดีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองท่านทั้งหลายวันนี้เป็นวันมงคลปวงข้าพเจ้าขอน้อมประกาศถวายสังเวยบูชาตามโบราณจารีตขอจิตอิสรานุภาพจงบันดาลประสิทธิ์ประสาทพระพรให้ท่านทั้งหลายที่มาร่วมงานในพิธีบวงสรวงในวันนี้หากสิ่งใดที่ปวงข้าพเจ้ากระทำไปขาดตกบกพร่องมีถูกต้องขอโปรดเมตตาอภัยโทษบันดาลโปรดความเจริญกับปวงข้าพเจ้าด้วยเธอเครื่องที่ยกรรมทั้งปวงนี้เมื่อท่านผู้มีคุณได้รับรับสังเวยแล้วปวงข้าพเจ้าขอ น้อมขอพระพรยมงคลตามยุคลแบบโบราณมีนานมาข้อที่หนึ่งขอจงอย่าตายด้วยคมตาตาวุธอาวุธยาพิษคนลวงของคนที่มุ่งลายทำลายล้างข้อที่สองขอจงอย่ามีปัญหาเข้ามาทำลายให้ติดขัดประกอบการค้าพาณิชย์จงรุ่งเรืองไพบูลย์ข้อที่สามรับราชการยศตำแหน่งจงเจริญก้าวหน้าอย่าได้หยุดยั้งข้อที่สี่มีเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมมหาโชคมหาลาภและแคล้วคลาดจากภัยทั้งปวงข้อที่ห้าขอเทวาอารักษ์พระภูมิเจ้าที่ที่บ้านที่เรือนคุ้มครองรักษาตลอดกาลข้อที่หกมีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจมีบารมีแผ่ไพศาลบริวารเคารพหมู่ชนจงยำเกรงชื่อเสียงจงกระจรกระจายไปทุกดินแดนข้อที่เจ็ดขอจงอย่ามีขอจงมีปัญญานำพาตนและลูกหลานปวงชนผู้มีทุกข์ขอให้พ้นผ่านจากทุกข์ผู้มีปัญหาขอให้พ้นผ่านปัญหาทั้งปวงข้อที่แปดหากจะกระทำการใดๆในวันข้างหน้าด้วยอำนอำนาจแห่งบุญเก่ายังมาไม่ถึงที่ขอเทพไทยเทวาสุราฤทธิ์จงเสด็จมาบันดาลอนุโมในการครั้งนี้ให้สำเร็จทุกประการข้อที่เก้าเมื่อปวงข้าพเจ้าทั้งหลายดับจิตให้ถึงนิพพานหากบุญวาสนาไม่เอื้ออำนวยขอให้จุติบนสวงสวรรค์พิมานถ้าจะเกิดอย่างโลกมนุษย์ขอให้เกิดในสกุลที่ทรงสมอุดมด้วยลาภยศบารมีลูกสมบัติคุณสมบัติให้บันดาลเป็นไปในเบื้องหน้าบัดนี้ด้วยเถิดขอขอนมัสการพระคุณเจ้าประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้กับทวยเทพเทวา ที่มารับขอเรียนเชิญครับและเมื่อทวยเทพเทวาทั้งหลายเมื่อได้รับเครื่องสังเวยเสวยแล้วหากกลับไปหรือมิกลับก็ดีขอให้ท่านพักตามอัธยาศัยและปวงข้าพเจ้าขอกราบลาทวยเทพเทวาณบัดนี้เถิด
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิครับ
เอาไหมครับท่าน
หลวง ที่
นิ้วมือวันธนาภาษาสิทธิ์ แด่พระปิ่นโมลีศรีสังขร นามพิฆเนศวรประธานพร เอกอมรกุญชรบวรการ อีกเทพพรหมทุกชั้นฟ้าและนาสี นาคราชทรงฤทธีศรีสังหาร พวกข้าน้อยจะขอพรนครเทพ ทุกขอบเขตเทวามหาสถาน สุวเทพผู้เรืองฤทธิพิชิตมาร พงประธานธาดาบารมี อีกนารายณ์อวตารประสานโลก ประทานโชคมงคลชัยให้ไพศาล มหาเทพกฤษณะอวตารมิช้านานเสด็จนำทำพิธี จะขอเชิญศรีอุมามหาเทพ ทุกขอบเขตเทวาพนาสัน พระแม่แก้วปราวตีศรีเทวัน ทุกเทพท่านมาเสด็จมาประทานพร จะขอเชิญองค์เวสสุวรรณอเรืองฤทธิ์ ผู้สถิตจาตมถึงสวรรค์ พระสยามเทวาเทพราชัน ประทานพันธรรมพรอมรชัย พระเสื้อเมืองทรงเมืองเรืองฤทธิ์กล้า พระสุธาธรณีนาทีใส แม่โพศพแม่คงคามาอวยชัย มิช้าใหญ่เสด็จมาประทานพร จะขอเชิญโพธิสัตว์กษัตริย์เทพ ทุกขอบเขตธรณีศรีสมร พระแม่กวนอิมเสด็จมาอำนวยพร อนาทรร้อนใจให้ไกลตัว มหาเทพกษัตริย์ไทยผู้ใจกล้า จอมเทวานเรศวรกษัตริย์ศรี พระเจ้าตากพ่อปิยะ พ่อกรมหลวงผู้ปานี ในพิธีนี้มงคลนี้ขออัญเชิญเชิญ สีสุปโตอาหังพุทโธนะโมพุทธายะปัสวีคงคาพระพุทธเทวาสัมมาเมหังมหากาลุนิโก
ครับขอเรียนเชิญพี่ๆญาติๆนะครับโปรยดอกไม้เพื่อบูชาเทพเทวานะครับเพื่อความสุขสวัสดีขอเรียนเชิญพี่ๆเจ้าภาพทั้งสองฝ่ายนะครับขอเรียนเชิญครับ เชิญนะครับภาพที่ประกอบครับ
ครับเวลาถัดมาก็จะเป็นพิธีเททองหล่อพระนะครับผมฝ่ายช่างได้นำเบ้าหล่อหลอมหรือ
เชิญครับเชิญครับ การเป็นเทพเทวาและสองเทพเทวาครับ
เบ้าทองที่หลอมเหลวเป็นน้ำนำมาให้ประธานฝ่ายเจ้าภาพและประธานฝ่ายสงฆ์ได้หย่อนแผ่นดวงแผ่นทองหรือทองคำแท้ ไปในเบ้าหล่อหลอมเพื่อจะนำไปเทในแม่พิมพ์องค์พระนะครับผม อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิร่วมกันครับ
ก็จะได้ให้ประธานฝ่ายสงฆ์ นะครับ ได้หย่อนแผ่นทองและก็ทองคำแท้ ลงสู่เบ้านะครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติใจบุญสาธุชนทุกทุกท่านครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับผม ชมร่วมกันครับขณะนี้ฝ่ายช่างได้นำเบ้าหล่อหลอมมาให้ประธานฝ่ายเจ้าภาพได้หย่อนแผ่นดวงแผ่นทองหรือทองคำแท้ลงไปในเบ้าหล่อหลอมเพื่อจะไปเทในแม่พิมพ์องค์พระแล้วนะครับ ขณะชมไปชยันโตออกมาในใจหรือชยันโตเปล่งเสียงออกมาก็ได้นะครับผมท่านก็จะได้รับอานิสงส์ไปร่วมกันนะครับสาธุสาธุอนุโมทามิร่วมกันครับ
อ่ะจับนะครับจับสาธุ ท่านที่อยู่ในวงล้อมสายสิญจน์นะครับแม้ท่านไม่ได้จับสายสิญจน์ท่านพระอาจารย์ปรีดาล้อมพวกเราไว้หมดแล้วนะครับได้สายมงคลนะ พุทโธโลเก อุปปันโน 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 พุทโธ
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับเวลาถัดมาก็จะเป็นพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีพร้อมกับพิธีห่มผ้า หรือทอดผ้าไตรกับ หลวงปู่ทวดนะครับชมร่วมกันครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิร่วมกันครับ ครับขณะนี้ ญาติโยมสาธุชน ที่ได้เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลครั้งนี้ก็ได้ นำผ้าเหลืองขึ้นไปห่มบน องค์หลวงพ่อหรือองค์หลวงปู่ทวดนะครับผม อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับ
เพราะว่าเราหักจากปลายผ้าไป จากเก้าสิบเก้าเมตร ปลอดภัยไว้ก่อน โอ้ เอาอีกทีนึงเอาสาธุดังๆทุกหน่อย อ่า ลุงเจ้าหน้าที่
ครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ สำหรับพิธีงานครั้งนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ไปด้วยดี ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วท่านก็จะได้ชมคลิปนั้นๆก่อนใครๆด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะครับว่ากิจกรรมงาน วัดเทียนถวายปทุมธานีจะมีกิจกรรมงานอะไรนั้น ไทยยินดีตอบคอมเมนต์ให้ทุกทุกคอมเมนต์ครับ สำหรับท้ายสุดสุดท้ายนี้คลิปนี้ก็ไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผมขอล่ำลาไปก่อนจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ปลอดภัยทั้งไปและกลับโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดภัย หลวงปู่ทวดปกปักรักษานะครับผม ล่ำลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ
เมื่อดูความสนใจด้วย ทำไมถึงคิดทำอย่างนั้นผมมักจะบอกว่า ผมไม่ได้เป็นคนทำเอง หลวงพ่อท่านทำ แล้วพวกเรามาช่วยกันต่อยอด